ลูกอีสาน CHANNEL ก็อยากจะมอบเพลงนี้เพื่อเป็นการขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่กรุณา สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้กะลูกอีสาน CHANNEL กะมานั่งอยู่ท่ามกลางบรรยากาศไร่มันสำปะหลังค่ะพี่น้อง ไร่มันสำปะหลังแปลงนี้ลูกอีสาน CHANNEL ก็ฮอกก็ปลูกได้ประมาณ สิบสี่มื้อเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ลูกอีสาน CHANNEL กะ อ่ามี เรื่องราวที่อยากจะมาขอบคุณพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเด้อค่ะ กว่าจะมีมื้อนี้ได้ คันแม่นว่าพี่น้องบ่เข้ามาคอมเมนต์บ่เข้ามาไลก์มาแชร์บ่เข้ามากดติดตามให้ลูกอีสาน CHANNEL เนาะ ลูกอีสาน CHANNEL ก็บ่มีทางที่จะมาเดินทางมาฮอด สามพัน Subscribe ค่ะ เว้าแล้วลูกอีสานก็ดีใจหลายหลายแต่ว่าก็อยากขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะ ที่อยู่เป็นกำลังใจให้ลูกอีสาน CHANNEL อยู่เป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าลูกอีสาน CHANNEL ก็บ่เคยคิดบ่เคยฝันมาก่อนเนาะพี่น้องว่า สิมีคนเข้ามาติดตามจนฮอด สามพัน คนขนาดนี้ ทุกๆมื้อก็คิดแต่ว่าเฮ็ดจั่งใดน้อมื้อนี้นี่ กินข้าวแล้วนอนหลับแล้วยามนอนก็คิดเดะว่ามื้ออื่นนี่สิเฮ็ดคอนเทนต์อิหยัง มื้ออื่นนี่สิเฮ็ดเรื่องราวอิหยังที่จะเป็นการได้แชร์ข้อมูลแล้วก็ความรู้ให้พี่น้องนี่ได้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่า จากที่พ่อกับแม่น่ะค่ะ เพิ่นก็ตั้งใจที่จะปลูกมันสำปะหลัง มันก็คล้ายๆว่ามันเป็นเกษตรภายในครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ ของการเฮ็ดการเกษตรน่ะค่ะ ก็ในเมื่อพ่อแม่เพิ่นตัดสินใจเนาะ ว่าเออ อ้าวเฮ็ดว่าซั้น อันนี้ก็สิเป็นปี ปีที่สามนะคะพี่น้องที่พ่อกับแม่ตัดสินใจเฮ็ดอย่างจริงจัง เราก็นี่แหละมีโอกาสเราได้กลับมาบ้านเราก็ต้องมาช่วยพ่อแม่เฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ คันมีเวลาว่างลูกอีสานก็กลับบ้านตลอดค่ะ กลับบ้านแล้วก็มาเฮ็ดคลิปพร้อมเฮ็ดเวียกไปนำเด้พี่น้อง มันก็บ่แม่นเรื่องง่ายปานใดล่ะ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดสิ่งสิ่งที่อยู่ในใจลึกๆของลูกอีสานก็คือว่า ไหนๆพ่อกับแม่นี่เพิ่นก็เฮ็ดอยู่กับแปลงเกษตรกรรมเกี่ยวกับแปลงปลูกมันสำปะหลังอยู่แล้ว ก็เลยอยากจะนำเอาเรื่องราวหม้องนี้น่ะมาแชร์ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะว่าเนี่ย การยกคลองมันเป็นจั่งซี้เด้อ พี่น้องหลายๆคนเพิ่นก็เพิ่นก็เว้ามาอยู่ว่า โอ้เนาะ อั่น ทางบ้านลูกอีสานนี่คือจั่งเฮ็ดคลองมันคลองน้อยแท้เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ที่จริงแล้วก็ คือ อั่น พ่อพ่อกับแม่เพิ่นใช้สูตรนี้ เพิ่นว่าการเฮ็ดคลองน้อยนี่ก็คือรถอีแต๊กเราสามารถที่จะเข้าไปในคลองมันได้นะพี่น้อง เราเข้าไปหลายหลายเทื่อนี่ก็เป็นการปรุงดินพร้อมเดะเพิ่นว่าจั่งซี้นะ ได้กำจัดวัชพืชนำ เข้าไปก็คือสองรอบนะเพิ่นก็ว่า แล้วทีนี้อีกอย่างหนึ่งต้นทุนของครอบครัวเราก็ บ่ได้ถึงขั้นกับว่าเป็นคนที่มีต้นทุนหลายพี่น้องจ๋า เฮ็ดอิหยังหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนี่ก็จะต้องประหยัดงบประมาณนะพี่น้อง ก็มีรถไถ รถไถใหญ่คันหนึ่ง รถไถใหญ่คันหนึ่งนี่ก็ใช้เทิง ใช้ใช้เทิงขุดมัน ไถพรวน ไถ เขาเอิ้นหยังล่ะ ไถเปิดหน้าดิน ไถพรวนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ใช้เทิงยกร่อง แล้วทีนี้พอถึง พอถึงเวลาที่เราสิต้องขุดมันก็เขาเอิ้นหยังล่ะ ก็ใช้รถไถใหญ่นั่นล่ะขุดเนาะพี่น้อง เพราะว่าเรา เราบ่ได้ใช้แรงคนในการขุดนะ ในการงัดหัวมัน อ่า ทีนี้คันแม่นว่าเราสิต้องเฮ็ดแบบประมาณว่า อ่า ใช้รถไถใหญ่เนี่ยในการยกร่อง ก็สิได้เป็นการ อั่น เขาเอิ้นหยังล่ะ ก็สิได้เป็นการไปซื้อผานยกร่องอีกมาอีกเดะพี่น้อง ก็ต้องได้ดัดแปลงอีก แต่ว่าเท่าที่มีอยู่นี่ก็คือใช้ของพี่น้องนะค่ะ เรามีตัวนี้เราก็แชร์กัน เรามีตัวนี้เราก็หยิบยืมกันได้ เวลาเราเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเราก็ไปช่วยเหลือกันเฮ็ดจั่งซี้นะ มันก็สิเป็นระบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนั่นล่ะที่ลูกอีสาน CHANNEL เฮ็ด บ่ว่าสิเป็นสูตรปุ๋ย การปลูก การเลือกท่อนพันธุ์น่ะพี่น้อง เราก็อยากจะเอาคลิปวิดีโอหม้องนี้มาแชร์ให้พี่น้องได้เบิ่งได้รู้ได้เห็นนั่นล่ะค่ะว่ากระบวนการการปลูกมันสำปะหลังเนาะ เราก็บ่แน่ใจดอกพี่น้องว่าอนาคตน่ะ คันแม่นว่าผู้ใดเพิ่นอยากเริ่มต้นในการที่จะปลูกมันสำปะหลัง หนึ่งเลยพี่น้อง คันแม่นว่าเรามีที่อยู่แล้วนี่ การเตรียมดินนี่เป็นสิ่งที่สำคัญเดะค่ะ การเตรียมดินนี่คือขั้นตอนแรกเลยแหละที่เราจะต้องเตรียม เพราะว่าคันแม่นว่าแปลงใดอะมีหญ้าหลายนะพี่น้อง เราจะต้องฆ่าหญ้าให้เพิ่นตายก่อนเดะ ฆ่าหญ้าให้ตายแล้วคือเราต้องมีการไถ ไถหญ้าตากแดด ไถพรวนจนว่าดินมันนวลอุบฮุบพู้นล่ะไป ขั้นตอนที่สองก็ต้องเป็นเรื่องของการเตรียมท่อนพันธุ์น่ะพี่น้อง การเตรียมท่อนพันธุ์ซุมื้อก็มีความเสี่ยง คันว่าท่อนพันธุ์หม้องใดเราบ่ บ่รู้จักว่า เอ่อ ความปลอดภัยในเรื่องของโรคใบด่างนี่มันมี มันจั่งใดแหน่นี่ การที่เราจะซื้อแบบว่า แบบจั่งใดล่ะ เขาเอิ้นว่าหยัง สิว่ามั่วซั่วก็บ่แม่นน่ะพี่น้อง ถ้าแม่นว่าเราบางเทื่อเราก็เห็นรูปภาพนิ่ง แต่ว่าเราบ่เห็นภาพเคลื่อนไหวเนาะว่าแปลงนี้หม้องหั้นหม้องนี้นี่มีความปลอดภัยบ่จั่งซี้ มันก็มีความเสี่ยงแหน่จักหน่อยอยู่เนาะ แต่สำหรับลูกอีสาน CHANNEL นี่ก็คือว่าทุกกระบวนการทุกขั้นตอนเราก็ได้เฮ็ดคลิปอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่เรื่อยๆเนาะ แต่ก็น่าเสียดายอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าช่องของลูกอีสาน CHANNEL นี่ลำมันสำปะหลังมันบ่พออีหลีค่ะพี่น้อง ก็มีพี่น้องหลายๆคนเพิ่นถามเข้ามาอยู่ว่าท่อนพันธุ์มีบ่อยากจะได้ท่อนพันธุ์เด้ อันนี้พันธุ์อิหยังน้อ หัวมันดกดีจั่งซั้นจั่งซี้ โอ้ย เราก็อยาก ขอโทษไว้หม้องนี้อยู่เด้อพี่น้อง คันเป็นไปได้นี่ ลูกอีสานนี่อยากแจกให้พี่น้องได้เอาไปเฮ็ดท่อนพันธุ์ต่อสุผู้สุคนเลยเด้ เนาะ อยากแจกให้ซื่อๆนี่แหละไปเว้าซื่อซะค่ะ คันท่อนพันธุ์มันหลาย แต่ว่าในปีนี้ท่อนพันธุ์มันหายาก กับประจวบเหมาะกับช่วงปีปีกายปีบางหันที่ว่าช่วงนี้เราปลูกมันถูกพายุโพดุลมารอบนั้นนะคะ เราก็เลยได้ไถได้ก็ปลูกใหม่พี่น้อง มันก็เลยเฮ็ดให้ลำมันนี่มันหลั่งอะนะคะ ก็เลยเป็นจั่งซี้ล่ะ ท่อนพันธุ์ก็เลยบ่ค่อยหลายปานใด พี่น้องจ๋า จั่งใดลูกอีสาน CHANNEL ก็ขอบคุณหลายๆหลายๆเด้อพี่น้อง ก็จักสิเอาอิหยังมาเว้าที่จะเป็นการแบบว่าขอบคุณในน้ำใจ ในสิ่งที่พี่น้องมอบให้นะคะ ว่ามื้อนี้ลูกอีสาน CHANNEL ก้าวเข้ามาฮอดสู่ สามพัน Subscribe มันก็เป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายนะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็เข้ามาเบิ่งแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อ ลูกอีสาน CHANNEL ก็สินำคลิปดีๆนี่ล่ะ แนวใดที่เฮ็ดนะ แล้วก็คิดว่ามันสิเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้อง ลูกอีสาน CHANNEL ก็สิพยายามอัปคลิปให้ได้หลายที่สุดเนาะพี่น้องเนาะ อยู่เป็นกำลังใจให้ลูกอีสาน CHANNEL ไปตลอดเด้อค่ะเด้อ จั่งใดก็เฮาก็จะมาพ้อกันอีกเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก่อนที่จะปิดท้ายพี่น้องก็มีเพลงมาฝากพี่น้องเด้ค่ะ <laughs> ก็ก็เป็นเพลงก็จั่งใดล่ะ ถ้าสิเอาเพลงผู้อื่นมาร้องก็ย้านติดลิขสิทธิ์น่ะนะ ก็เลยว่าเอาจั่งซี้ล่ะ เอาเอาสั้นๆเนาะพี่น้องเนาะ เนื้อหาในเพลงก็บ่จะมีหยังหลายดอกว่า เอาเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ลูกอีสาน CHANNEL ก็อยากจะมอบเพลงนี้เพื่อเป็นการขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่กรุณาที่สละเวลากด Subscribe ให้ ลูกอีสานไม่มีอะไร ลูกอีสานไม่มีอะไรที่จะมอบให้นอกจากขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่กรุณาที่สละเวลากด Subscribe ให้ ลูกอีสานไม่มีอะไร ลูกอีสานไม่มีอะไรที่จะขอที่จะมอบให้นอกจากขอบคุณ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ลูกอีสาน CHANNEL ไปตลอดไปเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไผบ่ทันได้กดติดตามก็อย่าลืมเอิ้นพี่น้อง มากดติดตามให้ลูกอีสาน CHANNEL นำเด้อ เดี๋ยวเราจะมาพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่า ขอบคุณ และสวัสดีค่ะ